นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศลูกค้านะครับ เริ่มทยอยเข้ามาชมที่ดินนะครับนี่ครับ ก็จะมีรถบริการนะครับสองคันนะครับ ในพื้นที่
รอแป๊บนึงคันที่สองคันแรกเอาไปก่อนน้องเอาน้ำไปไว้น้ำเอาไปในหัวนิดนึง
เรียนเชิญนะครับ ท่านลูกค้าที่กำลังเดินทางนะครับรีบๆหน่อยนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ ตอนนี้ว่างอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดแปลงนะครับด่วนๆนะครับ เรามีอาหารบริการนะครับในพื้นที่นะครับ ข้าวมันไก่นะครับ นี่ก็จะมีโต๊ะลงทะเบียนนะครับ โต๊ะทำสัญญานะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ในพื้นที่นะครับ ด่วนๆนะครับ สอบถามเส้นทาง สอบถามเงื่อนไข สอบถามรายละเอียดติดต่อคุณสามารถนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับ ด่วนๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ